ที่กรณเนี่ย โยมแม่ บุญศรีนี่ท่านถวายที่ดินไว้8 ไร่ ที่กรณ ให้สร้างวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นอาตมาก็ได้มาเริ่มมาแล้วมารับเองเพราะท่านโทรไปแล้วโทรอีกมารับให้หน่อยมารับให้หน่อยมารับให้แล้วก็จะทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งหลวงพ่อวัดกะตะก็มาด้วยคือมอบให้ท่านเป็นนำพระไปพัฒนาตรงนั้น นี่วัดพระธาตุพนมมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คนนครพนมก็ยังอยู่นู่นกลับไป ต่อไปก็คงจะกลับมาที่นี่อีกเพราะเห็นภูเก็ตนี่ถือว่าเป็นเมืองที่เรา มองแล้วรักษาวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมความเป็นหนึ่งอย่าง วัฒนธรรมนี่เรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ถือว่าถ้ารักษาไว้ดีประเทศชาติบ้านของเมืองของเรายั่งยืนโดยเฉพาะศีลห้าเป็นพื้นฐานศีลห้าธรรมห้านี่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของทุกส่วนถ้าใครยึดศีลห้าแล้วก็ วัฒนธรรมห้า คุณธรรมห้านี่แล้ว วัฒนธรรมต่างๆก็เจริญงอกงาม จะเป็นคติธรรมวัตถุธรรมสาธรรม คติธรรมอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องยั่งยืนต่อไปวันนี้เห็นภูเก็ตที่ตรงนี้แล้วชื่นใจ มีความชื่นอาตมาปลื้มใจบางทีน้ำตาไหลนะ คือความดีใจ ปลื้มใจ น้ำตาไหล วันนี้จึงอุตส่าห์ มาที่ ยากลำบากขนาดไหนก็อุตส่าห์มาก็จะมาเยี่ยมมาดูมาแลทางภาคใต้ถ้าว่างเว้นจากงานต่างๆที่สำคัญก็มา อันนี้ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาทุกฝ่ายโดยเฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตทางภาคใต้และ ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่ได้ยึดมั่นกตัญญูใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความเพียรสม่ำเสมอคือเราต้องหนึ่งมีเมตตาต่อกันรักเป็นตัวรักเป็นตัวสำคัญหนึ่งมีเมตตาสองรักษาไมตรีไมตรีจิตมิตรภาพสามยินดีเสียสละอย่างนี้เสียสละมากเลยนะเป็นเพชรเม็ดโตเลยท่านรองเพชรเม็ดโตเลยเสียสละมากงานนี่โดยเฉพาะ เสียสละยินดีเสียสละลดละความขัดแย้งตัวนี้ต้องการมากลดละความขัดแย้งอันไหนมันจะพูดไปแล้วทำให้คน ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ก็ต้องดูว่า พูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนชอบพูดแล้วคนช่วยถือว่าใช้ได้ มากเลย คือพูดดีลดละความขัดแย้ง ห้าแบ่งปันลาภผลแบ่งปันลาภผลอะไรเกิดขึ้นก็ช่วยกันด้วยพระสงฆ์ช่วยโยมโยมช่วยพระสงฆ์เนี่ยคือว่าญาติโยมให้อาหารกายพระสงฆ์ให้อาหารใจให้ธรรมะเป็นทานคือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่เราคือ ทำตนให้ประการสุขที่6คือทำตนให้ชื่นชม ทำไมมันจะชื่นชมต้องมีกายมีศีลใจมีธรรมใช่ไหมกายมีศีลสุขล้ำใจมีธรรมสุขเลิศเพราะศีลนี่ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดแน่นอนอยู่ เพราะเจ้าคุณสมเด็จวัดปากน้ำท่านว่าศีลเป็นหลักประกันข้อที่1เป็นหลักประกันชีวิตไม่ฆ่าไม่ตีกัน ชีวิตปลอดภัย2ศีลข้อที่2เป็นหลักประกันทรัพย์สินนอนไม่ต้องมีตำรวจ นอนเฝ้าก็ได้เพราะคนมันมีศีลตัวนี้นะถือศีลนะ3ศีลข้อที่3เป็นหลักประกันครอบครัวครอบครัวพ่อเมียลูกอยู่ด้วยกันจนไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรแน่นอน ศีลข้อที่4เป็นหลักประกันสังคมสังคมจะอยู่ด้วยกัน ที่เยาวชนก็มาว่าเนี่ย ก็ต้องมีศีลข้อที่4คือไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดคำเท็จไม่พูดเรื่องอะไรสุดท้ายศีลข้อที่5เป็นหลักประกันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะทีนี้ถ้าเมาอย่างเดียวเนี่ยมีขาดสติขับรถก็พังพินาศทรัพย์สินของประเทศทำลายหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าผิดศีลข้อที่5นี่ข้ออื่นก็ล้มละลายไปหมดเรียกว่าโดมิโน ล้มอันอื่นต้องล้มหมด เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีของพระศรีรัตนตรัย พุทธพระธรรมพระสงฆ์โดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จที่ผลดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิด
สาธุ ครับท่านทั้งหลายได้รับศีลรับพร